สวัสดีทุกท่านวันนี้อยู่กับผมโอสออดเวอร์ทีวีครับ โอ้โห เงียบไปตั้งนาที ก็คือจะมาเล่นเกมโปเกมอนภาค อ่ะขอ new game ก็แล้วกันนะ โอเค new game อ่ะ โอเค <coughs> วันนี้อยู่กับผมครับโอสซูทีวีกับก้วนภาค Sun อาจจะเห็นว่ามันเป็นภาค Ruby คือมัน bug bug ครับผมนะ ก็จะเป็นโปเกมอนภาค Sun แต่เวอร์ชันมันจะเก่าๆ แต่ภาคถึงจะเป็นภาค Sun แต่ก็ไม่มี ประเภท Fairy อืม เป็นภาค Sun นั่นแหละ แต่เขาเรียกว่าภาพเล็กๆอะตัวละครอะมันภาพเล็กๆไอ้ไอ้พวกโปเกมอนอะมันก็ยังจะเป็นตัวเดิมผมนะ แต่ถ้า เออเนี่ยภาค Sun อะไรประมาณเนี้ย เล่นผ่านเครื่องไมบอยผมนะ ขอเป็นโหมด slow ก็แล้วกัน ผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดี อ่า ชื่อที่จะตั้งก็คือ อ้าวลบทิ้งเฉย โอเวอร์ โอ้นี่มันคนละโอเวอร์ อ่าสิ โอเค เอาของแล้วชื่อโอเวอร์ซโซทีวีข้ามไปเลย อ่านี่ชื่อโอเวอร์ซโซทีวีผมนะ เล่นผ่านเครื่องเกมไมบอยนะ คุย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 กับคุณแม่ก่อน นี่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  อ่า แล้วก็ขึ้นมาปรับนาฬิกาผมนะ <coughs> เนื่องจากภาคภาค Omega Ruby ผมได้เล่นแล้วมัน bug ใช่ไหมโอเคมาเล่นภาคนี้แทน โอเค นี่ก็เป็นเรื่องของผมนะโอเคเราก็ต้องเดินไปที่บ้านหลังนี้ นะเออคุยไปก่อนเราไม่อ่านบทพูดอยู่ละ คุยกับคนนี้ผมนะคุยกับเมย์ โอเคคุยกับเมย์แล้วก็ไปที่ตรงนี้ มีคนกำลังสนทนาช่วยด้วย ในโปเกมอนนะผมนะโอเคถ้าเสียงผมมันจะเบาเป็นช่วงๆใช่ไหมอันนั้นถือว่าเป็นบั๊กผมผมจะพยายามพูดได้ดังๆแล้วกันดังแค่นี้พอไหมเออดังไปดังไป อันนี้ก็จะมีให้เลือกผมนะผมจะเลือกเป็นเนียนบีผมนะเพราะว่ากาวกับเอ็นมันโหดสุดละ โอเคโอเค ควรอันนี้ เออ อย่าสนใจควรไปเลยเราเปิดโหมดแฟลชอยู่ ถ้าไม่ชอบโหมดแฟลชก็สั่งโกหกผมก็จะ ไม่ชอบโหมดแฟลชก็บอกได้นะเอาผมลืมตั้งชื่อ แล้วผมจะไม่ตั้งชื่อผมนะผมจะตั้ง ผมจะไม่ตั้งชื่อคู่หูก็แล้วกันโอเคผมนะ โอเคนั้นเราเดินกัน โอเคเดี๋ยวเรามาลองตีมีแค่ท่าควร ก็แล้วก็ท่าอีกท่าผมนะ อ่าจะฟาร์มเวลก่อนนะผมนะ โอ้เฮ้ยมันตีเราตายเลยเหรอเก่งเกินเก่งเกิน โอเค มันตีเราตายครับ เอ๊ะ แก้แค้น โอเคเราเวลหกแล้วมีท่าอะไรขึ้นมานะ Fake Out เออท่าตบติดชะงักครับผมนะ ถ้า priority บวกหนึ่งหรือบวกสามอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแหละแต่มันจะตีก่อนนะผมนะเหมือน quick attack อะ เนี่ย นี่ตีก่อนแล้วก็ทำให้ติดชะงักแต่ damage มันจะรู้สึกจะเบามั้ง ขอฟาร์มเวลนิดนึงก็ผมนะ เพราะเราเดินไปเราก็จะสู้กับเมย์อืมต้องฟาร์มเวล โอเคแล้วผมขอตัดฉากนี้ไปเลย bye โอเคผมนะตอนนี้เราก็ได้เวลสิบเอ็ดกันแล้วเข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์สักนิดนึงผมนะ ผมจะเขาเรียกว่าเป็นโหมดเร็วเร็วเร็วประมาณเนี้ยในการต่อสู้แบบไม่สำคัญของการต่อสู้แบบสำคัญที่สู้กับไอ้พวกเทรนเนอร์ที่มันเก่งๆระดับจตุรเทพอะไรประมาณนี้ผมนะก็อาจจะต้องไม่ slow ก็ได้มาอาจจะดูดีกว่าแต่บางครั้งก็ slow ผมนะถ้าผมเก่งเกินไปโอ้โหสู้กับเมย์นี่ก็ slow ก็ได้แล้วมั้ง เปล่าไม่ต้อง slow ไม่ใช่ slow เขาเรียกว่า normal เลยอันนี้คือแบบ speed นะผมนะผมจะ speed กับเมย์ speed ตอนสู้กับเมย์ก็ได้ผมนะ โอเคใช้ท่าสายฟ้าล้วนๆ ก็เพราะว่าเมย์มันไม่ค่อยแข็งแกร่งของเราเราฟาร์มเวลมาเยอะผมนะ อู้โอ้โหโอ้อ่าไฟไม่เข้าน้องควรใส่สิ มาเวลา battle กับเมย์ผมนะ เราใช้ Fake Out ทำให้ตีชะงักแล้วก็ควร โอ้โห เมย์ไม่ทันได้ตี อ่าเมย์เราชนะเมย์อ่ะแล้วก็วิ่งวิ่งโอเคเมย์ดักรอโอเคแล้วก็ไปหาที่บ้านของศาสตราจารย์โอเคนี่นี่นี่ให้ศาสตราจารย์จะให้โปเกเด็กเราแล้วก็เมย์จะให้โปเกบอลเรามาผมนะ โอเค อันนี้แม่ก็จะให้รองเท้าวิ่ง ดูการวิ่งของมันโอ้โห วิ่งมันคือแบบวิ่งเร็วมากอะ ในโหมด The Flash อะ ในโหมด speed เออในโหมด speed โหมด The Flash อะไร ถ้าที่ผมจำได้แถวนี้มันจะมีอยู่นะ ไหนวะ เดี๋ยวคนนี้อย่าเพิ่งสู้ก่อนก็ได้ ไม่ใช่ ไม่ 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 ไม่ผมขอหาแป๊บหนึ่งนะโอเคสรุปหาไม่เจอผมนะตรงเนี้ยแก้ตรงเนี้ยมันจะมีโอกาสเจอ starter อยู่นะโอเคหาไม่เจอหาไม่เจอ เนี่ยมันหาไม่เจอจริงๆผมแล้วก็ช่างมันเนาะเราไปกัน โอเคเราไปตรงฝั่งของผมนะ โอเคมาสู้เอมเบอร์ ไม่ตายด้วย หนึ่งหรอ เทรนเนอร์ นี่ก็เทรนเนอร์ใช่ไหม แล้วก็เผื่อตรงนี้จะเจอก็ลองหาดูสักหน่อยก็ดี นะ โอเคก็ไม่เจอเหมือนเดิมอ้าวเทรนเนอร์ อ่าฮ่า อ่าฮ่า พ่นไฟ พ่นไฟเอมเบอร์ตายหมดทุกตัว มันไม่มีเหรอเนี่ยอ่ะ นี่เราก็ควรจะตัดเนาะ โอเคครับไม่เจอ starter ที่มันเป็นธาตุน้ำครับแต่มาเจอเคอเรียแทนเคอเคอเรียไม่ใช่ ลาโดโทสเออเป็นร่างแรกของซาไนท์ ตัวนี้ก็แลใช้เรื่องใช้เรื่องนั้นเนี่ยผมขอ อนุญาต เอาเนี่ยมันไป bug กับภาคเพทินัมผมนะนี่ผมก็เคยไปเล่น save นี้แล้วผมก็เคยเจอนะอ่านั้น พวก save พวกนี้เดี๋ยวผมลบทิ้งอ่าลบทิ้งเดี๋ยว save นี้ อ่าแล้วก็ reload save ผมมาเราจะลองตีเคอเรียดูว่าจะตายไหม ตายไหมตายไหมเอา ฟิกเอา แตกครับ <laughs> อ๋อไม่รอดเคอเรียก็ไม่รอดครับ คือภาคซันกับภาคไลท์เพทินัมมันจะซ้ำกันนะผมนะ ทีนี้เราก็ต้องจับเลือกโปเกมอน ได้ไปได้โอ้เคอเรียมันลดพลังโจมตีเรามันจะ ไม่ตาย อ่าจับได้แล้วผมนะเคอเรียไม่ใช่พูดเคอเรียตลอดเลยซาไม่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 ลาโดโทสเออ คือแบบร่างมันชื่อว่าร่างสองมันชื่อว่าเคอเรียมันดูง่ายไอ้ดีไงร่างสองอะ ร่างแรกมันลาโดโทสมันยากไป ร่างสามมันซาไนก็ง่ายอยู่นะตั้งชื่อว่าอะไรดีครับ ติ๊กตอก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 เป็นผู้หญิง อันตั้งชื่อว่าคิด เอออย่างนี้ก็แล้วกันคิด เอายีลบทิ้งหมดเลย ปึ๊บปึ๊บ ตั้งชื่อมันรู้สึกยากจังวะ คิดอ่าตั้งชื่อว่าคิดคิดคิดเอออย่างนี้ก็แล้วกันคิด โอเคเดี๋ยวผมขอลบไอ้พวก save พวกนี้ทิ้งก่อนไม่จำเป็นนะผมนะ อ่า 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 โอเคไปกัน เวลาเหลือไหมโอ้เก้านาทียังเหลืออีกสบายผมนะ และตอนนี้ผมเขาจะไม่ให้เราผ่านนะผมนะเราต้องไปที่ตรงนี้นะ เนี่ยอึ๊บอึ๊บไปที่ตรงนี้คุยกับนี่ของเราหัวหน้ายิมห้าซึ่งเป็นพ่อเราแล้วก็วอลลี่ก็จะมาผมนะพ่อเราก็จะให้โปเกมอนวอลลี่แล้วก็ให้โปเกบอลผมนะให้วอลลี่ไปจับโปเกมอนผมนะเราต้องสอนเขาเนี่ยอันนี้ก็ปล่อยให้มันทำเองเลยผมนะควบคุมเอง นี่นี่ปาโปเกบอลเออ โอเคเรียบร้อยผมนะ ทีนี้ก็สามารถผ่านได้แล้วโอเค ตรงนี้มีโปเกมอนอะไรบ้าง โอ้โหก็เยอะนะเนี่ยตรงเนี้ย ก็ประมาณนี้ผมนะ อ่ะ โอ้ ไอตัวนี้ก็แรงตัวนี้ก็แรง save ก่อนเลย มันก็ไม่ค่อยเก่งหรอกแต่มันหายาก ที่มันก็เก่งเนาะเป็นอาชิเลนใช่ไหม จับไม่ได้ ไว้เอา เดี๋ยวผมคิดว่า ไม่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 ได้อีก นั้นถ้าผมลองลดพลังโจมตีลดพลังป้องกันดูล่ะ แล้วก็ เคแรงขึ้นหน่อยๆไม่ได้วะ ลดซะ หนึ่งลำดับ สองลำดับ เคเลือดแดงแล้วก็ อ้าวยอมไม่จับเถอะ ไอตัวนี้จับยากว่ะ ขอจับแป๊บนึง โอเคจับได้แล้วโอเคตั้งชื่ออะไรครับเป็นผู้ชายครับ แต่ร่างสองร่างสามมันเป็นผู้หญิงอ่ะ อ่าเป็นผู้ชาย ตั้งชื่อว่าพีก็แล้วกันอ่าพีครับ โอเคครับในตอนนี้เราก็ น่าจะได้เวลา อ่าที่เล่นมาไกลนะโอเคครับสำหรับคลิปที่ผมจะเป็นเท่านี้แล้วครับครับก็ใครชอบเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกดกระดิ่งครับ แล้วก็เขาเรียกว่าแล้วเราก็ได้โปเกมอนมาถึงสามตัวครับนั่นคือคือเขา เนียมบีครับคริสครับแล้วก็พีครับเลื่อนเลยหนึ่ง โอเคครับก็เหตุผลที่ผมหายไปนานเพราะว่ามือของมันบั๊กผมมาสี ผมไม่รู้ผมใครทำเกมนี้ช่วยคอมเมนต์มาด้วยผมจะแบบสีมันแบบถ้ามันมัวมัวครับแบบมันจะดำๆมาก โอเคก็จะประมาณก็มันจะแบบดำๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดู ดำพอยัง บางคนก็อาจจะไม่เห็นนะช่างมันเถอะช่างมันเถอะโอเคก็ต้องลาไปก่อนนะคุณนะแล้วก็ไม่ได้แค่เหตุผลเดียวผมนะอีกเหตุผลก็คือ ติดเกมขี้เกียจด้วยขี้เกียจด้วยโอเค โอเคโอเคโอเคมาสำหรับคลิปนี้บาย